เปรตเปรตในภาษาธรรมหมายถึงผู้ที่หิวอยู่ด้วยความโง่หิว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  อำนาจของความโง่ทำให้หิวหิวหิวนั่นคือเปรต อาจจะเป็นเศรษฐีอยู่บนวิมานก็ได้ ถ้ามันหิวอย่างไม่รู้จักจบจากสิ้นหิวอย่าง ไม่รู้จักจบจากสิ้นก็เหมือนกับปากเท่าภู เท่ารูเข็มท้องเท่าภูเขา นี่คำว่าเปรตเปรตอยู่ในรูปร่างอะไรก็ได้ แต่มันมีความหิว หิวด้วยอำนาจของความโง่ ยิ่งได้ยิ่งหิวถ้าเป็นเปรตนะ พอยิ่งได้มาเท่าไรมันยิ่งเพิ่มความหิวมากขึ้นไปอีกได้ร้อยอยากมีพันได้พันอยากมีหมื่น มีบ้านหลังเดียวไม่พอตั้งหลายหลังมีรถยนต์คันเดียวไม่พอตั้งหลายพันมีภรรยาคนเดียวไม่พอตั้งหลายคนนี่ เมื่อมันยิ่งได้ยิ่งหิวนั่นนะคือเปรต